หัวข้อธรรมะในวันนี้ผมบอกว่า ธรรมะแท้ ไม่มีคำปลอบใจ มีแต่ความจริงซึ่งคนโง่ยอมรับไม่ได้ เออผมจบกิจมาแล้ว สิบเก้า ปี ผมมานี่เพื่อรื้อสัตว์ขนสัตว์ฉุดช่วยคนให้เข้าพระนิพพานให้มากที่สุดในชาตินี้ คนไทยมีโอกาสประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คนที่จะบรรลุนิพพานในชาตินี้ ตอนนี้มีบรรดาลูกหลานจ้องจะมานั่งชิงช้า ขอให้ปู่นั่งก่อนแล้วกัน ฮ่าฮ่า เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมานั่งนะ ให้ให้ให้ปู่นั่งก่อนนะลูกนะ เอ่อขอขอปู่นั่งปู่อยากเล่น ฮ่าฮ่า อาจารย์เอ ฮ่าฮ่า อาจารย์เอฮ่าฮ่า อาจารย์เอฮ่าฮ่า อาจารย์เอไปเลยเลยไอ้เหี้ยกูแม่งเจออาจารย์เอแหลกเลย เออเอ๊ะเมื่อกี้พูดถึงไหนนะเฮ้ย ลืมเปล่าเอาไม่ลืมหรอกกูกูแกล้งเออกูเปลี่ยนมุกได้เร็วมากเลยเพราะว่ากูแม่งไม่ใช่มนุษย์